เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีปีใหม่ คลิปนี้ อี พี นี้ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลย ครูโด่งพูดได้เต็มปากนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มาประกาศรับซื้อ เหรียญกระสาบ เหรียญกระสาบนี่นะครับชนิดราคาสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งเหรียญนั่นก็คือเหรียญที่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษก แต่ออกตัวไว้นิดนึง คลิปนี้ อี พี นี้ไม่ได้มาตามหาเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับแต่อย่างใดของครูโด่งมีเยอะนะครับคือตอนที่ไม่มีก็ตะเวนหา ซื้อกันนี่แหละแต่เหรียญที่ครูโด่งตามหา ที่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษก ขอเน้นย้ำนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ตามหาเหรียญกาญจนาภิเษกคือครูโด่งเห็นในเว็บไซต์บางเว็บเขานำมาโชว์นะครับโอ้โหเห็นแล้วเราอยากได้แต่เขาไม่ได้ขายนะเขานำมาโชว์เฉยๆเห็นแล้วเราก็อยากได้เน้นย้ำนะครับไม่ได้ตามหาเหรียญที่เป็น เหรียญพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวางแต่อย่างใดเข้ามาดู มาดูเลยนะครับครูโด่งตามหาเหรียญนี่นะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก ที่เป็นเหรียญ เห็นไหมครับเหรียญไส้แตก เหรียญไส้แตกนะครับถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี ของครูโด่งนี่จะเห็นนะครับว่าครูโด่งเก็บเหรียญไส้แตกเอาไว้หลายพศมากๆเลย จะสิบพศแล้วมั้งครับก็อย่างละสองเหรียญสามเหรียญนะบางเหรียญก็มีอยู่ห้าเหรียญปีสามสองนี่เยอะมากๆเลยแต่เหรียญกาญจนาภิเษกยังไม่มี ใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก แล้วต้องการขายต้องการจะจำหน่ายนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเขียนชื่อไลน์เขียนชื่อเฟซนะครับเข้ามายืนยันรับซื้อจริงแน่นอนเราเข้ามาคุยแล้วก็มาดูนะครับว่าตกลงราคากันถ้าไม่แพงมากไม่สูงมากครูโด่งรับไหวเพื่อนๆรับราคารับไหว ก็ตกลงซื้อขายกันเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ตามหาเหรียญกาญจนาภิเษกไส้แตก ใครมีติดต่อมานะครับ แต่รับรองว่าไม่ให้เพื่อนๆพี่น้องขาดทุนแน่นอน คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดี ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.